สวัสดีตอนเช้านะครับจากร้านทอมอเตอร์ประคนชัยนะครับ สำหรับดรีมคันนี้นะครับ มีอาการยังไงบ้างครับเจ้าของ
วันนี้ผมขับมาแล้วมันส่ายนะครับ
อ๋อสายมากไหมครับ
ส่ายมาก
อ๋อ
หมวกกันน็อกจนสั่นเลยครับ
ครับอ๋อเจ้าของอยู่บ้านไหนครับนี่
อยู่บ้านบัวครับ
บ้านบัวเนาะ
ครับ
ชื่ออะไรครับนี่
ชื่อจุกครับจุกบ้านบัว
อ๋อรู้สึกว่าคันนี้ผมคุ้นๆเคยมาซ่อมบ่อยนะครับ
ครับผมใช่พ่อผมเอามาซ่อมหลายรอบแล้วครับ
อ๋อขาประจำเนาะ
ครับขาประจำครับ
อ๋อครับผม ดีมคันนี้นะครับหลายใช้มาหลายปีแล้วนะครับ แต่ก่อนได้ยิน รู้สึกว่าแกบอกว่าเป็นรถขายไอติมเนาะ
ครับผม
ใช่สมพอเลย ระบบบูทระบบอะไรนี่ไปหมดเลย สมพอที่สาย อาการสายนะครับคันนี้เราในที่สุดก็คือลูกปืนนะครับ ลูกปืนหลวมนะครับสองตัวเลย สองพวง อันตรายนะครับลูกปืนหลวมลูกปืนแตกแบบนี้สาย เวลาเบรกเวลาเลี้ยวเวลาขับเร็วก็จะสายทั้งคัน และ หานด้วยนะครับขันไม่ค่อยแน่น มีส่วนทำให้สายได้นะครับล้อหลัง นี่นะครับลูกปืนแท้เลยนะครับวันนี้ แท้เท่านั้น สองตับเลยนะครับสองพวงเลยวันนี้ ความสายก็จะได้หายไปจากรถคันนี้สักที เจ้าของก็จะได้ขับแบบสบายใจสักทีแน่
ครับผมใช่ครับนิ่มๆไม่ส่ายไม่โยก
<laughs> ครับผม นั่นแหละครับ ยังไม่พอนะครับลูกยางดุมก็ขาดด้วย วันนี้แล้วก็เลยใส่ใหม่เลยทั้งชุด นี่นะครับลูกยางดุมหนึ่งชุดหรือว่าลูกยางกันกระชากนั่นเองครับนี่ เปลี่ยนใหม่นะครับแต่ก่อนไม่ครบ หักขาดไป หนึ่งตัว นะครับเพลาใหม่ขันได้แน่นนะครับ 100% นะครับตั้งโซ่ใหม่ตามด้วยน้ำมันโซ่สักหน่อยครับ น้ำมันโซ่เป็นน้ำมันใหม่เลยนะครับสำหรับที่นี่ ใช้น้ำมันใหม่เลยนะครับ โยกดูใหม่โอ้ไม่มีการโยกเลยนะครับลูกปืนหลวม เปลี่ยนใหม่แล้ว 100% นะครับด้านหลัง เดี๋ยวไปเช็คดูด้านหน้าก่อนครับว่าจะเป็นยังไง ไม่งั้นเจ้าของก็จะ ขับลำบากนะครับ อ้าว
โอ้ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง โอ้ยผมขับมาหมวกกันน็อกผมทำไมมันสั่น
โอ้โหข้างหน้ายิ่งกว่าข้างหลัง
โอ้ ตัดมันสะบัด
เพราะ
ทำไมมันเป็นอะไร
<laughs> นะครับลูกปืนล้อหน้าก็ไม่น้อยหน้าข้างหลังนะครับอยากหลวมด้วย เดี๋ยวจัดให้นะครับ โอ้โห บทสรุปของการสายนะครับ สายหน้าสายหลัง จนเจ้าของ หมวกกันน็อกสั่นไปด้วย เอานะครับสำหรับคันนี้ ก็ใส่ สวิตช์พาหมากนะครับ
รถน้ำมันเครื่องแห้ง
พร้อมรีเลย์นะครับ
มอไซค์
เวฟ 2019 นะครับ 110i LED
นั่นแหละโอ้แต่ยังไงเป็นอะไร
สวิตช์พาหมากจะไม่เท่ากับ 2014 นะครับ ไม่เท่านะครับ จะเล็กกว่า ถ้าเอา 2014 มาใส่ก็ต้องปาดนิดหนึ่ง แต่นี้ ของ 2019 เลยนะครับ
หายตรงไหน
เรามีจำหน่ายนะครับของ 2019 2020 สำหรับคันนี้นะครับน้ำมันเครื่องแห้งมาแล้ว2ครั้ง ครั้งนี้เจ้าของตกใจนะครับ ขับได้5วันก็มาถ่ายอีกเลย
ไม่แห้งเกือบไม่มี มันไม่ได้แห้งแต่มันไม่มี
เพื่อความชัวร์ต้องเปลี่ยนเลยเนาะ ขี้เกียจหมดเงินอีก 3,000 เนาะ ดีแล้วครับ
ถ่ายเลยในท่าน
จัดเลยนะครับช่างใหญ่ของเรา นี่นะครับรีเลย์อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงที่เดียวกันกับเว็บ 2014 12 อะไรทั้งหมดนะครับ
เราตุกไหน
แต่เดาเอา เดี๋ยวถอด เอาอะไรมานี่
เอาโลครับ
โมบิดโมมาใกล้ๆหน่อยสิ เอาอะไรมานี่
เอาโลครับโล
อ๋อมาเอาโลมาทำอะไรครับ
เอามาเปลี่ยนครับ
เอาโลมาเปลี่ยนโล อันนี้สีดำนะครับ คมดาว แล้วเอาสีอะไรตัวนี้ เลือกเลยครับเลือกก่อนเดี๋ยวจัดการให้ นะครับส่วนโลก็เลือกสีไหน
ดำ
สีดำเนาะ FALCON สีดำ ชุด
แล้วก็มี ล้อหน้า
อ๋อ อันนี้เป็นดุมคลิกใช่ไหม
ครับ
ดุมคลิกแต่เอาใส่รุ่น PCX รถ PCX เนาะ มองกล้องหน่อยครับคนรูปหล่อแห่งบ้าน
ลำดวน
ลำดวนนะครับ
ครับ
โอเคครับ ลูกค้าใจร้อนนะครับเพราะว่าช่างติดงานเยอะ คนเดียวนะครับวันนี้ ช่างประจำร้านไม่มา ก็เลย ทำไมใจร้อนเถอะไปทำอะไรมา
รีบกลับ
ที่รถโลดบ้าน
บ้านโอเคดีแล้วครับช่วย ทอนนะครับ50 บาท ขอบคุณนะครับ ทดสอบความส่าย ไม่ใช่ความแรงนะครับความส่ายว่าจะเป็นยังไง ส่ายอีกไหมครับ
ไม่สายแล้วครับ
นิ่งเลยเนาะ
นิ่งแล้วครับ
เบรกหน้าพอดีเบรกหลังพอดีไหมครับ เข้านี่
ได้แล้วครับ
โอ้ระดับช่างเรื่องอะไรจะใส่ไม่ได้
เมื่อกี้ใส่ผิดรูปเว้ย
แต่กองเชียร์นะสิทำหน้าอะไรอย่างนั้นนะ
เครียดกลัวไม่ได้ขี่นี่
ฮะได้แน่เลยเลย เอาโลสีอะไรครับ
สีดำครับ
อ๋อสีดำเอาสีลวดแบบถูกใช่ไหม
ครับ
มีครับแบบถูก เฮ้ยสีลวดแบบถูกหน่อยนะได้กัดจอลไหม ฮะ อาสีลวดเวเมีย นะครับส่วนเวฟ125เรียกว่ารุ่นหัวเถิกคันนี้นะครับวงล้อ สีทองนะครับ แต่เนื่องจาก คนในหมู่บ้านเป็นล้อดำไปหมดแล้ว ดำทั้งหมด เจ้าของรถดูรถเองอะไรว่าไม่เหมือนชาวบ้าน ก็เลยเอาโลดำไปเลยนะครับวันนี้ ทนกระแสไม่ไหว แน่ ทนกระแสดำไม่ไหวไหมเด้ แน่แน่เจ้าของยอมรับครับ แล้วก็มายืนดูตรงนี้ก็เขาก็กำลังขึ้นโลดำด้วย
ยังไม่เสร็จสักที นานแล้ว นั่นก็ชามือ
ไหนทางย้ายจำเละเลย
นะครับจะได้โลใหม่เป็นสีดำนะครับสำหรับเวฟ125ต้องทำความสะอาดดุมสักหน่อย จะได้เข้ากับของใหม่125นะครับ ข้างหลัง ซีลวด157นะครับ157ส่วนด้านหน้านะครับ184นะครับ9184ด้านหน้า184นะครับ ส่วนวงล้อก็เช่นเคยนะครับ ส่วนวงล้อก็เช่นเคยนะครับ FALCON สีดำตามกระแส ทั้งหมู่บ้านดำหมดแล้ว
เลยเป็นงานเข้าวัดแล้ว
เจ้าของทองคนเดียวนะครับ ก็ที่เกี่ยวเลย
ไปท้ายรถเลยไว้ท้ายมันนึก
นะครับช่างเจินรูปหล่อแห่ง สอยานยนต์ วันนี้แวะมาเยี่ยมเยียนนะครับ
วันนี้มาอุดหนุน
อ๋ออุดหนุนอะไรบ้างครับ
โรสเตอร์
อ๋อโซ่สเตอร์ยี่ห้ออะไรครับ
ใส่รถเจ้าของ ยี่ห้อ
ใส่ยี่ห้อ
ซูซูกิสมาร์ท
อ๋อ
ย้ำแจ๋ว
ขี่รถตัวเองใช่ไหม
ครับ
สโลแกนสเมธเขาว่าไง
นะโอ้ใช้ดีใช้ทนต้องใช้สมาร์ท
ไม่ใช่แล้ว ขี่ขับสเมธเท่เสมอ เข้าใจไหม
แน่นอนเลยอ๋อ
รถตัวเองยังไม่รู้สโลแกน จัดไปครับ นี่นะครับรับมอบ
ครับฮีโร่
สเมธ นะครับ PCX ผ่านไปแล้ว ล้อหลังนะครับ ส่วนล้อหน้าก็ ผมรู้สึกว่าตั้งแต่8 โมงเช้า ช่างใหญ่ของเราก็โอ้ใกล้แล้วดิ แหม
เรียบร้อยครับ
สุดยอดเรียบร้อยตั้งต่อเลย
ดูง่ายไม่ได้นะเนี่ย
มันดูยากครับ ต้องดูยากครับ
ห้ามดูง่ายนะเนี่ยฝีมือขนาดนี้ นะครับช่างใหญ่แห่งโคกมะขาม
มะขาม
โอ้ผิดโคกอะไรวะโคกเว้ย ถามว่าโคกกลางนะครับโคกนิ้วโคกกลาง วันนี้จัดสเตอร์2 ชุดโอ้ร้านขายดีมากนะครับทางนี้ ถ้าเยอะก็แบ่งมาทางนี้บ้างเด้อ
ช่างไม่ต้องพูดเขาพูดเองแล้ว ยอดแล้ว
พูดไม่ได้ไหนใครง่วงนอนมากครับ
ไม่ได้ ผมครับยังไม่มีเหล้าถอนเลย
อันนี้ง่วงไหมเนี่ย
โอ้ผ่านมานานแล้ว
เอาไปหาอะไรมาถอนไปเอาเดี๋ยว
หากระโถน
เองไปซื้อไปไหนไป
คืออะไร
เอาจริงๆเลยนี่
มีกี่คนนี่1 2 4 4 ขวดอ่ะ อันไหนเอาเอ็มร้อย4 ขวด
ครับ
ฮะ ยี่รถเราก็ไปโรงเคย
รถนี่รถเป็นอะไรนี่เอาไม่ได้
พอดีลูกค้าง่วงนอน
ต้องทำเองแล้ว
ต้องจัดเอ็มร้อยให้กินครับจะได้ช่วยถอด ไอ้ช่วยถอดนี่คือให้ถอดรถของตัวเองนะครับ นี่นะครับ ยาแก้ง่วง แจกเลยครับ
ช่างใหญ่ก่อนเลยครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
ช่างใหญ่ช่างใหญ่
แม่
ครับ เอาแค่5 คน เห็น4 คนนี่อ๋อ
นะครับไม่ง่วงเลยครับ ได้คุยกันต่อ
ไหนหมดเลยครับ
<laughs>
ยกขึ้นดินหน่อยเละ มันร้อน ดีนะรถไม่คว่ำ
เงี้ยถ้ามันถอดคนเดียวมันไปทุบเลย
3 รุม 1นะครับคันนี้3 รุม 1
พี่เซครับ <coughs> เจ้าของจัดการเองวันนี้
ถอดโช้คออกระวังเครื่องตกนะครับ มีคนพูดผมได้ยินเมื่อกี้ <laughs> ถอดโช้คหลังออกเครื่องจะตกไหมครับ